หยัง
ไพบูลย์หลังเขา Official สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าสำหรับวันนี้หรือมือนี้มาเบิ่งแมวสมอตัดอ้อย ขยันขันแข็ง ตัดไปแล้วประมาณ อ้อยสามตันแล้ว นี่ตันที่สี่กำลัง กำลังสิตัดอยู่ อ้อยนี่เป็นอ้อยตอที่สาม ลำอ้อย โอ้ยยาว สามเมตรสี่เมตร ปลูกในที่นา ทั้งโน้นป่ายางทั้งไต่ แต่ก่อนเป็นไร่นา
มันจะล่ำไง
แต่ตอนนี้เป็นนาอ้อยจากนาข้าว แม่อสม จ้างคนก็ไม่มีใครว่างคนงานไม่มี ก็เลยจัดเอง ตอนนี้ก็ได้ไปสามตันตันที่สี่ก็ก็จะเริ่มแล้ววันนี้คงจะได้ ตันที่สี่
เมื่อยละค่อยเมื่อยกัน
สู้ไหมแม่อสม <laughs> ไม่สู้
สวัสดีจ้า เหนื่อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะเหนื่อยแล้วค่ะ
<laughs>
ร้อนแดดร้อนแดด
เขาว่าหญิง เขาว่าหญิงแก่งแก่งลงไป
เมื่อยเมื่อย
อ่า
ตายแล้ว
อืม
ดัดขวา บ่คือร้องเพลงเลยเมื่อยให้ยัง
อืม
ร้องเพลงมันมันแค่ยัง
<laughs>
เมื่อยแล้ว
เมื่อไหร่สิมีโอกาสไปร้องเพลงล่ะ
โอ้จัก
สำหรับอ้อย
พอแล้วพอแล้วเมื่อยเมื่อย
ให้หน้าให้นี่ก็ประมาณสามไร่กว่า
เอาเสริมเย็นจากบาทก้นห้อน
<laughs> ก็ประมาณสามสิบสี่สิบตัน <laughs> เดือนหนึ่งก็สิแล้ว ตัดสองคน อ่าบางทีก็ตัดคนเดียว เออ พูดรถอีแตก รถแจ
แล้วง่ายดอก ตอนนี้บ้านได้เที่ยวอยู่ ตอนหนาเดียวยังบ่จอดอยู่
ก็ใส่ได้ประมาณตันกว่าๆสองตันวืนหม้อบ่ไหว สำหรับรถอีแตก
เหนื่อยมากเลยเมื่อยมากเลย ไม่ไหวแล้วค่ะ
เอาสมอ
เหนื่อย
ซ่อมมี
ตัวเข้าใบนึงอีกตัวเข้า
หมุนทางขึ้น มันจะมีมันจะเป็นโน่น ถ้าว่าโน่นอัดสองตันสามตันมันจะเป็นโนนขึ้น มันก็โน่นยาวไปเรื่อยๆประมาณ สองร้อยเมตร โน่นปลายาง
เสมอทักทาย เอฟ ซี จากสองนาทีแล้ว
สำหรับวันนี้แม่อสมก็นั่งเศร้าหมี
เมื่อยจังเลย
<laughs> สู้สู้ สู้แม่
สู้สู้สู้
หมดมือในกองเดียวนี่บ่สองกองนี่บ่
โอ้ยยังมาหา
เออ อืม แต่ก่อนมันสิเป็นไร่นา น้ำท่วม ทุกปี ทีนี้ก็คร้านเฮ็ด ก็เลยปลูกอ้อยซะเลย วาดสูงคักเลยคน ใส่ใส่ปุ๋ยยูเรีย <laughs> ใส่ปุ๋ยเบิด เอ่อ สอบหนึ่ง ประหยัดปุ๋ยมาก แต่อ้อยก็ยัง งามอยู่อ้อย มันจะเป็นร่องน้ำ ร่องน้ำ ไปนี่ อันลาดลงไปพุ่น ตัวนี้ก็ก็หก แต่บ่มีหนู ซุปปีหนูจะเยอะ แต่ปีนี้ไม่มี บรรยากาศ ชาวไร่ ชาวสวน เกษตรกร วันนี้ก็คงจะได้รถเดียวนี่แหละ ราคาช่วงนี้ก็ประมาณ ตันละพันสอง มีแต่อ้อยสดอย่างเดียว เถียงหน้าหน่อย สำหรับอ้อยไฟใหม่ทางโรงงานคงจะไม่รับซื้อแล้ว บ่มีผู้ใดจูด <laughs>
ยังอีก
นั่งยังกดไลค์กดแชร์ อืมให้อสม
ยังเศร้าเมยเนาะอีเบิ่งโทรศัพท์ไปตามภาษาน่ะ
บรรยากาศ คนงานก็หายาก คนงานนี่เขาจะไปนำเถ้าแก่หมด โรงงานประจำเขา ก็เลยหายาก
พอเราไปหาหยอดกดผุนเขาเสียวอีกอยู่ตรงสี่อย่างพุ่นน่ะ
<laughs> อย่าบอกมามันช้ำใจ
ไปไปไป
คงสิได้หยุดแล้วอีกสวนนี่นะคงจะไม่กรีด กรีดอีก
อืม
กรีดอ่าหนึ่งสวนอ่าสวนหนึ่งก็คงพักแล้ว มาตัดอ้อยเล่นซอยไม่เอาสมอมาลำมาก่อยอยู่นี่แหละ
จ้าเอน้องสาวนิด
ในมือละรถก็เอา อ่า มันกำลังขึ้นอ้อยอยู่สวน
การงานแจ้งแก้ว
อ่า สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรขอบคุณทุกเล็กทุกกำลังแรงใจ ทุกการรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เลือบสามสิบแปด
ช่องคนหลังเขา Official สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม